กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วในอาณาจักรหนองหาน ปัจจุบันคือจังหวัดอุดรธานี มีเจ้าหญิงผู้เลอโฉมนามว่านางไอ่ธิดาของกษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่ นางไอ่มีความงามเป็นที่เลื่องลือและมีชายหนุ่มมากมายทั่วทั้งแคว้นที่ต้องการครองหัวใจของนาง หนึ่งในนั้นคือผาแดงเจ้าชายจากอาณาจักรใกล้เคียง แต่ยังมีอีกหนึ่งบุรุษผู้หมายปองนางนั่นคือท้าวพังคีเจ้าชายแห่งพญานาคผู้ที่อาศัยอยู่ใต้บาดาล เพื่อคัดเลือกบุรุษที่จะได้ครองคู่กับนางไอ่กษัตริย์ได้จัดงานแข่งควายประจำปีขึ้นโดยผู้ชนะจะได้รับสิทธิ์ครองรักกับนางไอ่ผาแดงจึงเข้าร่วมการแข่งขันอย่างมีความหวังทว่าท้าวพังคีที่สามารถแปลงกายเป็นมนุษย์ก็เข้าร่วมแข่งขันด้วยเช่นกัน แม้ว่าท้าวพังคีจะพยายามอย่างหนักแต่ผาแดงกลับเป็นผู้ชนะการแข่งขัน ท้าวพังคีรู้สึกโกรธแค้นอย่างมากจึงสาบานว่าจะล้างแค้น ในค่ำคืนหนึ่งท้าวพังคีได้แปลงร่างกลับเป็นพญานาคและออกจากบาดาลมาจับตัวนางไอ่ลากนางลงไปยังอาณาจักรใต้บาดาล โดยที่นางมิได้เต็มใจ นางโดนพาไปบาดาลด้วยใบหน้าที่เศร้าใจ ผาแดงรู้ข่าวก็ตกใจและเสียใจมากจึงออกติดตามไปเพื่อช่วยนางไอ่แต่ท้าวพังคีได้เรียกพายุใหญ่ให้เกิดขึ้นทำให้น้ำจากหนองหานล้นท่วมอาณาจักรน้ำไหลท่วมบ้านเมืองจนทุกสิ่งทุกอย่างถูกทำลายผาแดงพยายามต่อสู้อย่างกล้าหาญแต่ไม่อาจเอาชนะพญานาคผู้ทรงพลังได้อาณาจักรจึงจมหายไปในน้ำกลายเป็นทะเลสาบ มีตำนานเล่าว่าทะเลสาบหนองหานที่เห็นในปัจจุบันนี้เกิดจากเหตุการณ์ในตำนานนี้เป็นสัญลักษณ์ของความรักที่ไม่สมหวังความโกรธแค้นของพญานาคและความสูญเสียของผู้คนในอาณาจักรที่ไม่มีใครรอดชีวิตมาได้